ออก็อยากไปเฮ็ดอยู่ติ
อยากไปอยู่
อืม
เนี่ยเกี่ยวเขาหาลักเกี่ยวจางเกี่ยวเขา
เอ้ยแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นก็บ่ได้อยู่ดอก
อืม พี่น้องเอ้ยบัดนี้ผู้สิพากันนั้นไปลิ้นเฮือน
ไปขึ้น
โอ้
ไปขึ้น
พาแม่ตู้ไปเที่ยวกันเด้ออยู่เฮือนเด้อ เอาแม่ตู้เมื่อกันเด้อ นะ ไปไปสารวัตรเนาะ ไปสารวัตรเนาะ
ไปสารวันเลยกันแล่นไปอัตตปือ
เออ อาพี่น้องเอ้ยเนาะเออสบายดีเด้อจ้าเด้อโดยอาพี่น้อง อ่าเฮาก็สิพากันไปหาทางอันพ่อสาวแตวเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพอกันคือเก่าคือเดิมเนาะอ่าสิไปหาพ่อตู้อันพ่อสาวแตวก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าแม่ตู้ก็ไปนำเด็กน้อยอยากไปเอ้าไปก็ไปนำกันเราไปหาลิ้นเราว่ะ เออบ่ได้ไปหาเราแต่ดนนะเด้
ห้องน้ำมาเลย
ฮอดสารวันแล้วบัดนี้
มาแล้ว ตอนนี้สารวัตรกับแม่อัตตปือนี่ฮอดแล้ว
สารวันอัตตปือ เฮ็ดเฮ็ดได้เชียงไรบัดนี้อ่าอยู่นี่แล้วผูกควายไว้อยู่นี่ อ่า
ไป
อ่า เราบ่ได้อยู่เฮือนดีเนาะ อ่า
อยู่เพื่อน
ระวังตกเด้ออืมย่างมาหา พ่อตู้กัน บ่ได้เห็นลาแต่โดนเลย อ้าเราไปเสียเด้ตูบน้อยนี่ก็ เม็ดอ่อนซ้อนเราก็ได้ เออเฮ็ดหยังเนาะอันนี้ อืมเฮ็ดหยังอันนี้
ไปดิ
สบายดี
แล้วบ้านช่วยเขานี่แหละ
เฮ็ดอันช่วยเข้า
โดย
โอ้ เฮ็ดอันช่วยเข้าและขอบพร้อมบ่
ขอบแล้วยังมาทันแล้วนี่ฮะกระจาน
เออสารใช้ชามมัน
รถไม่มีเบรกกันเจาะว่าจะจอดกันนี่
หืม
เออใช่รถไม่มีเบรก <laughs> มันก็ไหลไปเลย
<laughs> เอิ้นจะละรถเบียกใช้ชาอันมีตู้เจ้านะ
ไปหน้า
ไปนะ
โดย
แล้วไปผู้เดียวแล้ว
ไปพอดีแล้วยันไปชั้นบ่
เออ
ไปตรงนั้น
เออเบิ่งแน่ไล่ชานกระโตกช่วยเข้าแล้วว่ะ
รถไม่มีเบรกเลยอะไรที่มันใกล้เลย
อืม รถบ่มีเบรกเจ้าคือกล้าขี่อะนะ
<laughs>
บ่ อืม
มาแต่ตรงนั้นเลยทีนี้
เจ้านาไปยังดงเห็นนะ
ไปชื่อนั่นแหละ กาแฟนั่นแหละยา
เออ ฮะ
กาแฟ
ไปซื้อกาแฟ
คือให้พ่อเฒ่านั่น
Cái bóng nào
เออ
ดีดกูพี่ดีดกูพี่ก็ว่า
ผู้เฒ่ามาเล่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
สบายดีก็
เออเฮ็ดหยังโจ้น่ะ
ได้เฮ็ดยังดู
คือว่าจับคู่ไปตักน้ำ
จะไม่เจ็ดดอกละ
เออ เออฟ้าเด้หากมาดินนี่จักไม่ตู้บ่
หากะมาเพิ่นว่าบ่เคยเห็น
บ้านแล้วจ้ะ
เออบ่เคยเห็น
เคยเห็น
เอออยากมาเบิ่งเฮือนประตูนี่ เอ้าลูกหลานมาเพิ่นลุกขึ้นบัดนี้ปบแล้วบัดนี้ อืม โอ้
Ở bên đi bên họ cắt chốt có phải náo
อืม เออเบิ่งแน่เห็นดาวสารนี่เบิ่ง เขาเอิ้นลายหยังอันนี้
ไม่ช่าง
ลายสอง อืมสารเป็นว่าแตว อืมเพิ่นเอิ้นลายซอง โอ้สิเฮ็ดสารสิเฮ็ดช่วยเข้า
มันจะตก
อืมเฮ็ดกระโตกช่วยเข้า
Bắt hai
เอออันนี้เราสาร
bên phải lót
กระโตกช่วยเข้าสารแล้วก็จังล้างมันเนาะคันบ่ล้างก็นัวแล้วเหยียบคักชับ
<laughs> เออ เขาเยอะล้างกับล้างให้ได้เข้าเลย
อืม กินข้าวกับหยังอยู่ผู้เดียว
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เมียแกงไว้แล้วไปบ่
แกงแต่วานนี่พุ่น
อืม คักบ่เฮือนเราน่ะ
เลยด้วย
ฮะ อ้าวผู้ผู้เพิ่นมาส่องมึงได้บ่เคยเห็นบ่ เออหากะมานี่บ่
หาเข้ามามานี่
คักอยู่บ่ ไปตะ
ว่ามานาบนาวดอกเหรอ
เออบ่หนาวดอกเพิ่นว่า อืมเราบ่เคยมาเราเลยอยากเบิ่ง เราอยากมาเบิ่งเฮือนเจ้าเราว่ะ
มานี่
บังกับบัง
เออหากะเห็นมานี่
ไปบ่ฮอด ไปบ่ฮอด
อืม ไปบ่ฮอด
ไปบ่ฮอดมันไกล
บัด มันไกล
มันไกลแต่ไปบ่ฮอด
บัดเมื่อได้สิเมื่อฮอดอยู่บ่
เพิ่นน่ะเปลี่ยนกะหากะเฮ็ดมื้อนี้
เอออันนั้นเพิ่นพุกจักเราไปไสบ่
ไปเทินตู้
เราไปไสซะบ่
ไปไปเห็น
ลูกเห็น
เออ
จะหลายทาง
ไปนา
ไปหน้า
เป่าเพียงน่ะน่ะแล้วแล้วก็ยังไปเอา เขาไกล
ไก่สามโตสี่โต
ก็มาน่ะสิโตชะชะโต
ให้แต่เมียไปนาเอามากกว่าไก่สามสี่ตัวนึง
ลูกเพียงก็ออกทาง
อืมบ่ได้นอนเลย
สมมุติไปเอาครีมเขาบัดนี้โอ้ย
ครีมอยู่ใช้อีก
ทานจะออก
อืมไปไหม
มันของอะไรเยอะสิ โอ้ยมันเอากอบไหม
เช็ดบาทนี่เช็ดโจรบาทนี่ อืมเบิ่งนี่ยับเข้ามาใกล้ๆตู้เจ้าชาญเป็นบ่
ก็ทะเบียนก็ไม่เอามีจึกเนาก็ไป
เออ
อะไรเอ็ดอ่ะ
บ่ง่วงไปง่วง
อืมอืมอืม
จึกเนาไปทะเบียนก็เอา
แล้วชานกระตุกช่วยเข้าเราอะ
งัว งัวเขาเฮือน
อืม อ้าวงัวเข้าเฮือนบาดนี้
เขาแล้วลูกเอ้ยเฮือนบ่แม่นประเทศ
อืม งัวเข้าเฮือนแล้ว เขาหากินเกลือไปนัวแล้วเนาะ
เฮือนคนก็มันบ่เป็นเฮือนคนแหละ
อืม
แม่บ่ไปเชื่อเชื่อแต่ไม่ยอมแต่ชองยอหา
อืมเด็
đâu bây giờ hạ đâu
ใส่สักกระด้งว่าสารกระด้งตะกี้น่ะ
พุ่นเลยอยู่ในพุ่นเลย
อันนี้บ่แม่นกระดงอันนี้บ่แม่น
ขอบแล้ว
หยัง
กระบอกบ่นี่ อืม
เออประตูแล้วเบิ่งแล้วอยากมาเบิ่งเฮือนประตูแล้วว่า
ตามกระบอกช่วยเขาเนี่ย
อ่า แล้วเช็ดช่วยเขาแล้วก็ขอบแล้วบ่
หมาก็ชอบบ่มี
เจ้าขอบบ่
ขอบได้แล้วนี่ขอบแล้ว
เอ
บ่
อ
เจ้าก็ชอบบ่มีบ่ชอบปูนนั่นเจ้าก็ไป
มี มีแต่เราอยากเฮ็ดใช้ตัวนี้เด้ อื
เชือกก็เก่งมันไม่เปิ้นนัง
ม อืมอืมอืม
ในมันนั่นนะลูกมันนั่น
เออ
โอ้เดี๋ยวไหน
โอ้นี่ได้กระด้งแล้วเฮ้ย
ในมันลูกมัน
เออพุ่นน่ะกระด้งเรา เออแล้วก็สร้างเฮ็ดได้นะเออ
ก็ไม่เอาเคยเช็คนะไป
แล้วเจ้าแล้วเจ้าเอาหยังอันยิบอะไร
ไว้
ไว้ โอ
ไม่ขอบแน่
้ อืมอืม นั่นดิ อืม แล้วเอามีแต่ติวมันเนาะ มีแต่ติวมันนะเราเฮ็ดหมันได้นี่ บัดตัวนี้คือบ่ใช่ติวมันจ้ะ
ในนี้เด้
อืม แล้วก็สร้างเฮ็ดเนาะเอาเอาเอาล่มแล้วเนาะ
มันดึงไปใช้อีกฉาก
เออ
เท่านี่
เท่านี้มันจะ เออเดี๋ยวเราก็สร้างเฮ็ดให้เนาะพัดเข้า อึบ อึบอืมแน่นอยู่ได้กระดงเรา
ยังอะไรเงียบ
เออ แต่แต่แต่ว่าเราบ่ได้เชาะตามันเนาะ
จะเอามันบัดมหาชัยมันบ่ออก
อืม
คอกากมันบ่ออก
พุตุ ได้ไปเยี่ยมลูกสาวอยู่บ่ ลูกสาวหล่าน่ะ
ไปตอนนั้น ไปยามเขาเกี่ยวเขาบ่มันบ่พอจำ
เด้อ บ่พอช้ำ อื
เขาไปก่อน
ม เห็นว่ามีอันผู้ใหญ่สิไปซื้อฝากระจาดไว้ข้างเฮือนให้เราอะ ลูกสาวหล่าเจ้า
ไปตอนยาม ยามเกี่ยวเขานะ
เออคิดฮอดอยู่บ่เจ้าอะ
คิดฮอดแล้ว
เออคิดฮอดอยู่
ว่าจะเอาคอเมื่อก็บ่มีงัวยะ
อื
เขาบอกจะได้งัวตัวหนึ่ง
ม เดี๋ยวจะเอามานำนะ
โดย
เออยาแล้วบัดนี้
ยาแล้ว
เราเพิ่นสิแปลงเฮือนให้เราเลยเด้
ดีแล้ว
ดีใจนำเนาะ
โดย
อืมอยากเออเมื่อลิ้นอยู่บางเกี่ยวข้าวเราบ่อยู่
เราบ่อยู่
เราไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงพุ่น
ถามในเช้า เขาแล้ว
อืม
ไปแล้วว่ะ
อืม
ไปงานแล้ว
อืม
ในบ้านในเช้าก็กินฮอดอยู่มันไปอ่ะ
อืมมาแล้วเด้บัดนี้ ใหญ่แล้วใหญ่กว่าปีกายนี่ไปปีกายนี่ยังน้อยอยู่ไปปีกายนี่
ดีแล้วหัดไทย มันว่าจันมันว่าจะมาพี่แล้วมันใหญ่พุ่น
อืมบ่มาแล้ว
มันมากับยามันเหรอวะ
เอออยู่ไสก็
อยู่
อยู่แล้ว
อยู่ใช่ก็อยู่น่ะ
อืมแล้วแต่เขาเนาะ
แต่แต่เขาหรอก
อืม
กินฮอดก็ไปหาเขา
ไปเล่นน้ำเนาะ
โดย
อยากไปอยู่บ่จะหาลูก
โอ้ยไปพอแห้ง
เออไปบ่พ่อ
หาเงินก่อน
หาเงินก่อนเนาะคันไปผัดอยากให้เงินลูกได้บ่
เลย ให้แล้ว
อืม
ไปมีไปยังว่าละอายทั้งหมดแล้ว
เอออย่างน้อยก็ได้เอาเงินไปให้ลูกแน่
โดย
อันนี้ใครแน่เนาะ
ใครนะ
เอาไปเฮ็ดงานโรงงานปูนอยู่เด้
ให้ก็เฮ็ดหมดหมด หมดเลยเลยเลยชื่อเขา หาก็ชื่อชอบหนึ่งเขาขาย
อืม เอ้าโอ้โอ้ได้เงินในชื่อเขาเมียน
โดย
เขาขายในได้อะนะ
สอบสองแสน
สอบหนึ่งสองแสนสอบใหญ่บ่
เขาเปลือก
สอบใหญ่บ่
ชอบเรื่องนั้นแหละ
อืมเขาขายให้
โดย
ไผมาขายให้บ่ได้ติดบ่
บ่
ระวังเขา ระวังเขาระวังเขาเขาลักมาขายให้เป็นโทษได้ตัว
ไว้ติด ชุดเลยใจชุด
เออสอบสองแสนได้เงินได้ชื่อเมียน
สองแสน
เออเราไปหาเงินนั่นอยู่โรงงานปูนนะเราได้เงินเราก็เลยซื้อข้าวเมียนนะก็ได้สอบนึงเราอะ อืม อืม
เฮ็ดนั่นในเช้าแบบ ในเช้าก็บ่หลาย
อืม
<laughs> แล้วในเช้าให้ชำนาญดีใจแล้ว
อืมอืมอืม ก็เลยได้เงินก็เลยซื้อเมียนเนาะ
โดย
อืม อืม
บางในเช้าก็คนลายก็มา
ไปเห็นตั้งแต่เช้ายังไม่เห็นมา
อืมอืม อืม
ลูกจะได้กินข้าวจะยังไปแล้วไปเลย
อืม อืม
เขายังเมาตลาดในเครื่องในตลาด
ลูกบ่ได้ไปนำบ่ซะ
บ่
อืม
มาได้ไปแล้วลูกไปเดี๋ยวเอาในใช้เงินให้ลูกซื้อกิน
อ่ะมักซื้อมักแตงมาฝากแล้วกันพอได้กินกรอบกรอบแกรบเนาะ
อันนี้ก็อิงตามเขาให้รักชาตินี่จ้ะ
อืม แล้วแต่เขาสิให้
มีแต่ เออ
มีผู้ซื้ออยู่บ่อันนี้ก็
อุ้ยน้องกันแล้ว
เออเขาซื้อซอยขอบนี่เขาก็ซื้อได้นี่ติ
เออ
เออเขาสั่งบ่นี่
บ่ได้ช่างก็ชานเมียนเลยมีผู้ชื่อก็ขาย
เออสารเมียนอะไรก็มีผู้มาซื้อได้เลย
ไม่มีมีผู้ชื่อก็ขาย
เออ
มีผู้ชื่อก็เมียนนี้
อืมอืมอืม
อันนี้ก็มีผู้
เท่าไรเจ้าขายนี่
สามสิบ
เออ
บอกได้แพงนัก
เออตัวนี้กับตัวนี้จะ ตัวได้ใหญ่เจ้าอ่ะ
เท่ากันนั่นแหละ
เออเท่ากันเนาะ เจ้าก็บ่บ่บ่เซาะตามันแท้อันนี้บ่บาดมือบ่นี่
ชอบอะไรแล้ว
อืมเซาะบ่ได้แล้ว
ออกแต่เดินนี้แล้วนี่ออกแต่ตัวนี้แล้วยันบาท
เออ เออสารสารนี่ด้วย
เดี๋ยวนี้ไปออกแล้วตัวนี้ตามันตัวนี้
เออ อืมอืมอืม
ฉันไปคืนนี่ปุ่นนี่ยังไปแล้ว
อืมสารแต่คืนนี่
ฉันไปคืนนี่
บ่เห็นหุ่งแล้วสารกลางคืนเนาะอืม
<laughs>
เอาไว้ตามเด้อ
โดย
เอาเอาเอา พุ่นมาเข้าในเฮือนเนี่ย แวะมาเล่นน้ำบ่ได้มาเล่นแต่ดนแล้ว ไผอะลูกชายบ่น่ะ
ดอนแล้ว
บ่ ลูกชายแล้วบ่ แม่นบ่ลูกชายน่ะแม่นบ่ล่ะ บ่
แม่นแล้ว
เออ มาแต่ไสอะน่ะ เออลูกชายอันยายท่าน่ะว่ะ
โดย
อืม หวานเด้หน้าตาจบดีเด้หน้าตาโล่เด้ลูกชายกะนี่
ลูกเมีย
ลูกเมีย เออ
เอาแม่ห้าง
เออเอาไม่ห้างแล้วมันจังสบายได้ปลูกเฮือนได้ชานพร้อมได้งัว
<laughs>
เพิ่นยังชื่องัวไม่ลูก
นั่นแหละ
เอ้ยเจ้าก็เป็นพ่อห้างคือกัน
เขาก็เป็นพ่อห้างคือกัน
เออนี่
แม่ห้างแน่
อื
พ่อห้างพ่อห้างแน่กับ
ม อืมอืมตะตะเครื่องละ
พ่อไม้แน่
ทั้งพ่อห้างทั้งพ่อใหม่โฮมกันติ
ห้องกัน
อืม เออลูกเราจบเจือได้เราซักเครื่อง
เอาอยู่บ้านอะไร
อืม
เป็นเป็นพ่อไม้ แต่เราเมียตาย
อืมอืมอืม แม่แม่สาวแตวนี่เนาะแม่สาวแตวนี่เนาะ
พ่อห้างแน่ โดย
รวมได้จักเมียแหละเจ้า
สองนี้
เออสองทั้งสถานี่
โดย ทีแรกก็เอารีแล้วทีแรก
เออ เออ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 
มันปะ มันไปไทย
อืม
ปะเอาตอนนั้น
อืม อืมอืมอืม มานอนอยู่เฮือนนี่บ่ลูกชายนะ
นอนเฮือนนี้
เออคันคันอยู่นี่กว้างก็สินอนอยู่ดอกเนาะ เออหั่นดิ เบิ่งดูล่ะนั่งมานี่นะครับเบิ่งดูเออเอาสบายดีเด้อลูกสบายดี
นอนอยู่ นอนอยู่เฮือนน้าบ่าวคน
เออเอานบสบายดีเออหวานหาก็เห็น มาแต่ไสกินนี่
มาแต่อาบน้ำ
มาแต่อาบน้ำอืมชื่อไทยเจ้าน่ะ อายุจักปีแล้วลูก
แปด
เออลูกชายแล้วพอแล้วจังว่าเออ เออนอนอยู่เฮือนน้ำพี่ติ เออมานอนพี่มันหอมเนาะนอนบ่ได้ เออกวน มาแต่อาบน้ำแล้วว่ะ อืมบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วจักเทื่อได้อันนี้ อืม จบเจือเนาะ
เอ้ย มันไปเลยเลย
อ๋อหมายว่าเราไปเราไปดีได้อันนี้ค่ะเจ้าบ่พาแม่เฒ่าเฮ็ดนานะ
อืม
เออพาแม่เฒ่าเฮ็ดนาแล้วว่ะ เจ้าเฮ็ดหยังแค่ซุมื้อนี่ลูก
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังเจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่
อืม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  เจ้าก็อยากเฮ็ดอยู่บ่เวียกก็ได้
อยากเฮ็ดครับ
เออจะเฮ็ดอยู่แต่บ่จักความหาสิบ่
บ่อยาก เฮ็ดงานแบบใด
เอ องานหยังเจ้าเฮ็ดได้ใช่เจ้ามักเฮ็ดงานหยัง
งานหยังก็ได้ครับ สบายบาย
เออ
ง่ายๆแบบที่เฮ็ดเป็นนะ
เออแนวใดเราเฮ็ดได้เฮ็ดได้เบิดเอออืมๆคันแบบว่าเราไปเฮ็ดคืออยู่เซโนหยังเจ้าเคยไปอยู่บ่เฮ็ดเวียก
อืม แม่น บ่เคยไป
บ่เคยไปจักเทื่อเออก็อยากไปเฮ็ดอยู่ติ
อยากไปอยู่
อืม
เนี่ยเกี่ยวเขาหารับที่จ้างเกี่ยวเขา
อือๆ เอ้ยแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นก็บ่ได้อยู่ดอก
อืมบ่ได้อยู่เดะอยากเฮ็ดอยู่งานเนาะ
อยากเฮ็ดอยู่
คันว่าเป็นงานแบบอันพวกขายของขายหยังนำตลาดสิเจ้าก็สิไปบ่
ไปได้หมด
เออแบบขายของแบบ
ส่งข้าวส่งเครื่องอะไรนี่
ฮะ
ไปส่งข้าวส่งเครื่องไปได้หมด
เอออยู่ร้านอะนะเจ้าว่าเขาเอาบ่จักเนาะเออคันว่ามีผู้อยากได้ข้อยสิสิบอกเจ้าเด้ออืมคันผู้หญิงนั่นเขาอยากได้อยู่ร้านอาหารมีอยู่อืมงานหยังก็เฮ็ดได้อยู่ติ
ได้
แม่นแล้วเรากึ้นได้ผู้เฮ็ดเวียกเราอ่าเบิ่งหน้าตาก็คือสิบ่ได้อันเว้าตรงๆเนาะคือสิบ่ได้ติดยาบ่ล่ะ
บ่
อืมบ่ได้กินคือหมู่
บ่ได้ไปนำหมู่นะ
เออเจ้าไปแต่เจ้า
อืม
เออกวานกะบะกะเบาะครั้งแรกเด้อพี่น้องที่ได้เห็นแล้วเนาะเอออืมมาแต่อาบน้ำกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยาก
เออบัดกินข้าวแล้วมากินอยู่นี้อืมบัดนอนแน่นขึ้นนอนเฮือนหลังนี้นี่หลังนี้แล้วว่ะแม่นบ่
แม่น
อืมนอนนำเพิ่นคุมื้อเออมานี่มันผัดนอนบ่ได้แล้วมันแคบคันว่ามีบัดคันสิว่าเตียงสามอันผัดบ่วิดเนาะ
โอ้ย
อาได้แต่เตียงสองอันจักได้ให้เจ้านอนเตียงเดียวกับเมียเจ้า <laughs>
นอนใจได้นอนนี่ก็ได้
เออนี่ก็ได้เออ
ปูชักนอนเลยเนี่ย
ได้
อือ
เออปูสานอนเลยมันหนาวเลยเนาะ
แม่น
เอ้ยเอาเอาล่ะเอาไปตากเครื่องซะลูกคันเดียวคันมีเวียกมีงานเดี๋ยวสิบอกเด้ออืมกวนเออเราก็มีลูกบักใหญ่บักเตพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยมาได้ยินแต่เราเว้าอืมอืมๆๆโอ้ดีเด้เนาะได้ลูกชายบักใหญ่แล้วก็ได้
โดย ดีแล้ว
แบบหน้าตาแบบคนบ่ได้แบบติดแนวสิ่งบ่ดีว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยแม่เราก็เว้าแม่เฒ่าก็เว้าพาแม่เฒ่าเฮ็ดนาเออลูกลูกเรานี่พาแม่เฒ่าเฮ็ดนาอืมนี่ก็บะก็เพาะเนาะคันว่ากว้างอีกจักหน่อยเราก็สินอนนำได้อยู่เนาะอืมตอนที่พ่อไปนอนอยู่พุ่นแล้วเพิ่นมานอนนำแม่เนาะ
โดย
ตอนเจ้าไปนอนใช่ก็ตอนน่ะ
น่า
เออตอนเราอยู่นาเนี่ยมานอนนำแม่อ่า
ให้เขานอนนะนอนบ้านเขานอนหน้า
เออเออๆนี่เด้หำหมักแตงเอาไปกินเอาเด้อเออซื้อไทยได้เนาะลูกชายแล้วเนาะอ่าถ้าเราว่าเอ้ยก็บะก็บ่อยากเฮ็ดงานอยู่เราบ่จักคมไปแล้วว่ะอืมบ่ติแล้วเด้เนาะเรามาแต่อาบน้ำมาแต่ซักเครื่อง อืมบ่เคยเห็นจักเทื่อหาก็ได้มาเห็นนี่
อย่างว่าพอได้ตอกไปก็
ฮะ
มันเป็นนะเอา
ยังบ่พออีก
มาแล้ว
เอาไม้ใช้ตอกนี่
คนละอยู่ป้องอยู่ป่าคนละ
เอออ่าๆๆ อืม
ยังไงยังไงไปแทนไปที่ตัดเอาไม่วันพาเท่านี้
อืม อืมตัดเอาไม้พ่อบ้านพ่อเฒ่านี้
โดย
อืมๆๆ เออ เออเรามีลูกชายหน้าตาดีได้เนาะ เออพอเราจังว่าบักหำบักหำเราเอิ้นแม่ละสิบแปดปี ผู้แม่น่ะบ่ได้จื้อฮอดอายุลูกแม่เจ้าหำเว้ย <laughs>
อายุตัวเองก็ยังไม่จื้อ
เออเราละจื้อแล้วว่ะ
เมื่ออายุลูก
ฮะเออเราไปซักเครื่องเราไปตากเครื่องแล้วมาแต่อาบน้ำแล้วว่ะ เออ อือๆตากเครื่องพุ่นได้แล้วว่ะอ่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาเห็นลูกชายเราพอดีพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำเราที่ว่า ลูกกับ จักความอยู่เราอยากเฮ็ดเวียกอยู่แล้วว่ะเนาะอ่ะจังใดก็สิขอตัวก่อนพี่น้องนี่กลับไปเด้อตู้วันนี้เด้อ
โดยโดยโดยสบายดี
สบายดีอยู่ดีมีแฮง
ให้ดีไม่ให้เขาเจ็บไม่ให้ไหลความใครให้หนึ่ง
น่ะคักคือหยังนี่
อืม
<laughs> เจ้าแตวแล้วมีต้องเดออยู่ไผตัดผมเป็น ไทยนี่ตัดเป็นบ่
บ่เป็นหรอก
ฮะ บ่เป็น
บ่เป็น
มีไผใช้ต้องเดอเป็นน่ะ
บ่เคย เฮือนเรื่องนั้น
อ
คลายเครื่องหันื
มตัดผมเป็นอยู่บ่ไทย ฮะ บ่เป็นเออบ่เป็นล่ะว่ะ ใครเขาเป็นแล้วเจ้าก็ให้เขาตัดให้แตวแล้วมีอยู่อันต้องเดอค่ะ เออนี่เราอยากตัดผมอยู่พอเจ้ามื้ออื่นก็ให้เขาตัดให้เด้อแปลงโฉมเด้อ ได้ยินบ่ แปลงโฉมมาบ่แลงให้เมียลง
<laughs>
<laughs>
อยากตัดอยู่เด้นี่กะ
เจ้าถามเขาเอาตรงเดินน้ำแตวเด้อมันมีอยู่
มีแล้วนี่นี่เฮือนอยู่ใครเครื่องอันนี้หัน
อืม อืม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 ไปซัน
เดี๋ยวบ่ได้ตัดนี่ครับเมื่อใดเมื่อนั้นเมื่อใดเมื่อนั้น
ให้เรา เมื่อใดเมื่อนั้น บ่ได้ตัดจักเทื่อ
บ่ได้ตัดจักเทื่อ
เอ้ ยเด้อหรือได้ทางนี้คือยังบ่ลงแต่รถสิเมื่อน้ำอีกบ่นี่
เมื่อน้ำเอก
เมื่อน้ำอีก
ไปบ่อยตึกคือแต่บ่
เด็กน้อยให้ไปสารวัตรต่อบ่วันนี้โอ้ไม่
ไม่ปล่อยฉลวันนึงคือแต่บ่
ไปไปสารวัตรเนาะ
จอยมาเท่าบ่
เนาะ เออไปสารวัตรเนาะไปหาพ่อทองเนาะนางเนาะ
คือเกี่ยวทางก็ได้
ใช้ใช้เอิ้นพ่อทองดูเอิ้นพ่อทองดู เอิ้นพ่อดู
ไปฉลวันก็ได้
พ่อเอิ้นดู พ่อ พ่อนี่แม่ให้เอิ้นพ่อก็ได้ ใช่ว่ามาเบิ่งคือจะเมื่อไว้แท้ บ่ ว่าสิมาเบิ่งคือเมื่อไว้แท้เบิ่งเลย <laughs>
เพราะว่าเห็นน่ะเปลี่ยน
เออนี่เด้แล้วเพิ่นปลูกตูบให้เรานี่น่ะนี่เด้แถวขี้ฝุ่นนี่ <laughs> ขี้ฝุ่นนะพี่น้องในคลิปนี้ขอเติมลาพระจากไปก่อนเนาะพ้อกันในคลิปหน้าเพื่อแหละคลิปนี้ไปก็เด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเด้อ สบายดีสบายดีได้ไหม ไม่ทุญาเด้อลูก เออสีชัยได้อลูก เออไปบาทนี่เมื่อเฮาก็ได้